อากาศร้อนแบบนี้ดื่มน้ำหรือยังครับ มาเติมความสดชื่นด้วยน้ำดื่มสิงห์ที่ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter แค่ดื่มดูก็รู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมติดตามข่าวสารสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมา <coughs> จะเห็นว่ามันมีประเด็นเกี่ยวเรื่องของความมั่นคงความปลอดภัย ทางด้านไซเบอร์หรือว่า เราจะเห็นตัวอย่างจากเช่นกรณีของ พวก call center ต่างๆเรียกว่า เข้ามาในเรื่องของการเอาข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆแล้วก็เข้าไปหลอกลวงประเด็นนี้เป็นประเด็นประเด็นหลักของของสังคมปัจจุบันนะครับวันนี้ทางรายการคิดดีสังคมดีก็จะสนทนาในเรื่องของ แนวโน้มภัยคุกคามทางไซเบอร์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ทราบแล้วก็หารู้จักวิธีแนวทางการป้องกันนะครับแขกรับเชิญในวันนี้ได้แก่คุณสุภิรักษ์แสงอรุณศิรินะครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอัลฟ่าเซคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับพอพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีแน่นอนว่า เชิงบวก มีมาสารในเชิงลบก็เป็นช่องทางของมิจฉาชีพต่างๆ ตอนนี้หลายองค์กรแน่นอนว่าทุกองค์กรเนี่ย เครื่องมือในการทำงานขององค์กรเนี่ย จะไม่มีเรื่องของคอมพิวเตอร์ไม่มีเรื่องของ พี ซี คงไม่ได้ แต่มีแล้วก็ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของการเชื่อมต่อการเครือข่ายการติดต่อตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเมื่อมีแล้วสิ่งที่เป็นภัยน่ากลัวไม่ทราบว่าเกี่ยวเรื่องของไซเบอร์หรือเปล่า
เกี่ยวแน่นอนค่ะเพราะอย่างที่ทุกคนเข้าใจกันว่า
ครับ ครับ
ณปัจจุบันนี้นะคะ
ครับ
เราเนี่ยมีการใช้ในส่วนของเครื่องคอมพิวเตอร์ถูกไหมคะ
ครับครับ
มือถือนะคะแท็บเล็ตเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วไม่ว่าทั้งในชีวิตการทำงานเองก็ดีนะคะชีวิตประจำวันเราขาดไม่ได้เลย
ครับ ครับ อืมอืมอืม ครับ ครับ ครับ
อันเนี้ยนะคะสิ่งตรงนี้เองเนี่ยแหละที่จะอาศัยโจรเนี่ยจะอาศัยในส่วนของช่องโหว่นะคะมาเขาเรียกว่าเป็นภัยนะคะเป็นภัยคุกคามที่อาจจะ
ครับ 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 อืมอืม
แฮ็กเรานะคะในส่วนของตัวระบบเองนะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าเราอาจจะเลินเล่อประมาทเลินเล่อหรืออาจจะไม่มีสตินะคะโจรหรือว่าแฮกเกอร์เนี่ยก็จะอาศัยในส่วนของช่องโหว่ตรงนี้ได้
อืมอืม ครับ อืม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  ก็แสดงว่ามันมันมีช่องว่างเยอะที่ช่องทางที่จะเข้ามาล้วงความลับหรือเข้ามาสร้างไอ้ไอ้ ดึงข้อมูลความสำคัญของตัวองค์กรไปได้เยอะแยะ
โอ้แน่นอนค่ะ
ครับ
ทั้งในส่วนของรูปแบบในองค์กรแล้วก็รูปแบบในส่วนของการดำเนินงานชีวิตหรือว่าชีวิตประจำวันของเราด้วย
ครับ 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 พอเล่าได้ไหมครับว่าพัฒนาการของไอ้ไอ้ไอ้เรื่องของความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์เนี่ยมันเกิดหรือว่ามีความตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญว่าเอ๊ะวันที่ทางทางไซเบอร์เนี่ยจะต้องมีความมั่นคงด้านความปลอดภัย
อือหือ โอเคเราเริ่มมาก่อนว่าเมื่อก่อนนะคะในส่วนของ พี ซี Tablet เนี่ยเราไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กกลับบ้านถูกไหมคะเมื่อก่อนเป็นพีซี
อ๋อใช่ใช่เมื่อก่อน
อ่า
<laughs> ตั้งโต๊ะอยู่ที่สำนักงาน
เมื่อก่อนเราเป็นพีซีตั้งโต๊ะอ่าเราก็ไม่ได้เอาแบบไม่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 เราเรียกว่าไม่มี
เออเออ
work from home อ่าตั้งแต่โควิดระบาดเราก็ปี
อ่าอ่า ครับครับ
work from home ถูกไหมคะ
ครับ
work anywhere นะคะอันนี้เราก็จะมีการเอาแท็บเล็ตนะคะเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้น
ครับ ครับ ครับครับ เอ๊ะก่อนก่อนที่จะมีแท็บเล็ตหรือ เอากลับบ้านเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมี พี ซี อยู่ที่บ้านก็ดีอยู่ที่องค์กรก็ดี มี เรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับเมื่อก่อนมีสมัยก่อนตรงนี้มันมีช่องว่างในการที่เข้ามาเข้า
ตรงนั้นแน่นอนค่ะมีอยู่แล้วแต่ว่า
อ๋อคือมีมานานแล้วแต่ว่าช่องทางมันอาจเป็นช่องทางเดียว
มีมานานอยู่แล้วค่ะ ใช
ไม่เยอะเท่ากับปัจจุบัน
่ ใช่ค่ะแล้วณปัจจุบันมี
ครับ
เอ ไอ เข้ามา
ครับ
แฮกเกอร์เนี่ยก็เอา เอ ไอ ตรงเนี้ยมาช่วยในการพัฒนานะคะ
อ๋อ
ตรวจจับสมมุติละกันง่ายๆที่เป็นข่าวณปัจจุบัน Deepfake อ่า
เออเออ
ช่องทางในส่วนของตัวเอ
ครับ
ไอ ตรงเนี้ย แฮกเกอร์ก็เอา เอ ไอ เนี่ยมาช่วยร่วมพัฒนาในการโจรกรรมข้อมูลหลอกเอาข้อมูลต่างๆของเราไป
ครับ คือถ้าผมไม่เก่งเก่งทางด้านในเรื่องของไอ้ไอ้ในเรื่องของการเขียนโค้ดการอะไรเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆอ่า
อือหือ
แต่ผมมีความรู้ basic บ้างผมสามารถใช้ เอ ไอ เนี่ยเป็นตัวแทนเข้าไปแฮกได้ไหม
จริงๆถามว่าได้ไหมค่อนข้างยากต้องตอบว่าค่อนข้างยาก
ค่อนข้างยากอะ คือจะต้องมา field ของด้านในในเรื่องของเป็นนักซอฟต์แวร์โดยเฉพาะ
ใช่คืออย่างน้อยต้องมีพื้นฐานนะคะในส่วนของ
อ่าเหรออืม
coding เนอะ
อ๋อ
แล้วก็ในส่วนของเรื่องในส่วนของซอฟต์แวร์
อ่า
ต่างๆ เพราะว่าเราอาจจะต้องเขียน prompt เนอะคำสั่งที่เราจะต้องป้อนข้อมูลให้กับ เอไอ
อ๋ออยู่ที่ว่าคือถ้าไม่มีความรู้ในเรื่องของ prompt คำสั่งที่จะให้เขียนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะป้อนคำสั่งที่ถูกต้องได้
อ่าถูกต้องค่ะอ่าอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญของแต่ละบุคคลละกัน
อืม ครับ ครับครับพอพูดในเรื่องขององค์กรในเมืองไทยเนี่ยถ้าแบ่งเป็นสองก้อนใหญ่ก็มีองค์กรภาครัฐกับเอกชนเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้โดยประสบการณ์ของทางที่บริษัทเนี่ยดูแลในเรื่องด้านความปลอดภัยเนี่ย ก้อนไหนที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดระหว่างก้อนองค์กรรัฐกับก้อนองค์กรเอกชน
จริงๆต้องบอกว่าทั้งสองรูปแบบเลยทั้งสององค์กรเลย
น่าเป็นห่วงทั้งคู่เลย
นะคะน่าเป็นห่วงทั้งคู่เลยแต่ว่า ในมุมของภาครัฐเองนะคะในมุมของภาครัฐเองก็มีในส่วนของแอปพลิเคชันหรือว่าในส่วนของพวกนโยบายต่างๆที่ออกมา
<laughs> ครับ อืมอืม อืมอืม
ที่เราเห็นในส่วนของนโยบายที่ปัจจุบันนี้เลยที่รัฐบาลเพิ่งออกมาก็คือ
ครับ ครับ อืมอืม
Cleansing บายนะคะที่หนึ่ง
อืม
หนึ่งบัญชีหนึ่งซิม
อืมอืม
ที่ปราบปรามในส่วนของบัญชีม้าเพิ่งออกมาล่าสุดเลยนะคะอันนี้ก็จะช่วยในส่วนของการลดนะคะความเสี่ยงหรือว่าลดในส่วนของการโจรกรรมข้อมูลได้เพราะว่ามันผูกหนึ่งบัญชี
อ๋อ ครับครับครับ ครับ ครับ อืมอืม ครับ
กับหนึ่งซิมนะคะถามว่า
หนึ่งบัญชีหนึ่งซิม
ใช่ใช่ค่ะ
เอ่อ
อันนี้ก็จะลดในส่วนของเอ่อบัญชีม้านะคะพยรัฐบาลเนี่ยพยายามปราบปรามในส่วนของบัญชีม้า
อ๋อ หมายถึงเขาจะให้เป็นเงื่อนไขของธนาคาร
อ่าถูกต้อง
หนึ่งบัญชีได้หนึ่งซิม
บัญชี ค่ะธนาคารนะคะรวมถึงในส่วนของผู้ให้บริการเครือข่าย
ครับ ครับ
นะคะต่างๆ เอ ไอ เอสดีแท็กต่างๆก็เป็นความร่วมมือกัน
ครับ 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 นี่เท่ากับว่าภาพภาพองค์รวมของความปลอดภัยเนี่ยโอ้โหมันวิธีเข้าไปถึงวิถีของชาวบ้านได้เลย
โอ้แน่นอนค่ะใช่
ครับครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เมื่อกี้ลืมพูดไปก็จะเป็นในส่วนของมุมมองภาคเอกชนนะคะ
อ่าเป็นไงบ้างครับ
ภาคเอกชนเนี่ยด้วยความที่เขาก็จะมีศักยภาพนะคะหลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินนะคะด้านบุคลากรนะคะอันนี้ก็อาจจะมีความแข็งแกร่งนะคะเพิ่มมากขึ้นเล็กน้อยแต่ถามว่าในส่วนของเอ่อรัฐบาลเองก็ดีนะคะภาคเอกชนเองก็ดีต่างๆเหล่านี้ล้วนมีช่องโหว่เกิดขึ้นทั้งนั้นนะคะ
ครับ อืมอืม อืม ครับ ครับ อืมอืม อืมอืม ครับ อืมอืม ครับครับครับไอ้ช่องโหว่ตรงนี้เนี่ยมันมีโดยประสบการณ์ของทางบริษัทเนี่ยอย่างของภาคเอกชนน่ะมันมีพอมีแนวทางที่จะป้องกันตรงนี้
อือหือ
มันมีแนวทางบ้างไหม
อ่ะแน่นอนมีแนวทางอยู่แล้วค่ะเอ่อในส่วนของภาคเอกชนเนี่ยเขาก็จะมีการพูดง่ายๆการอัปเดตซอฟต์แวร์ละกัน
ครับ ครับ
เหมือนเอ่อ
อ๋อต้องอัปเดตตลอดเวลา
แน่นอนค่ะเพราะว่า
อ๋อ
เอ่อการอัปเดตซอฟต์แวร์ข้อดีคืออะไรคืออ่าทำให้พูดง่ายๆภาษา
ครับ ครับ
คนปกติละกันนะคะก็จะทำให้ลดโอกาส
ครับ อืมอืม
นะคะ ที่แฮกเกอร์เนี่ยจะโจมตีเราได้เพราะว่าการอัปเดตก็เหมือนการอัปเดตมือถือ
อืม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  ครับ อืมอืม
ให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะคะเพราะว่าเทรนด์เทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนไปรวดเร็วแฮกเกอร์ก็มีพัฒนาการนะคะ
อ๋อ แฮกเกอร์พัฒนาการ
ใช่
<laughs> พร้อมกับพัฒนาการของ <laughs> ซอฟต์แวร์ต่างๆครับ
ถูกต้องค่ะแน่นอนฉะนั้นถ้าสมมุติว่าซอฟต์แวร์ของเราล้าสมัยช่องว่าง
ครับ ครับ
นะคะโอกาสและกันโอกาสที่ทำให้แฮกเกอร์เนี่ยมาโจมตีเนี่ยมันสูง
ครับ ครับ
นะคะอยู่แล้ว
ถ้าองค์กรเนี่ยไม่มีฝ่ายไอทีแต่ว่าต้องใช้พวก พี ซี เรื่องของโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆเนี่ยในเรื่องของการอัปเดตพวกตรงนี้เนี่ยจะต้องใช้องค์ความรู้อะไรมากหรือเปล่า
อือหือ อือหือ จริงๆในส่วนขององค์ความรู้แน่นอนนะคะก็จะต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญนะคะสองอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะต้องอาศัยงบประมาณนะคะหรือว่าในส่วนของเรื่อง budget นะคะเพราะว่าในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ต่างๆเหล่านี้นะคะมีมูลค่าค่อนข้างสูง
ครับ ครับ อืมอืม ครับ ครับ อืม อืมอืมอืม
เช่นการ subscription เป็นต้นเราก็จะต้องมีการจ่ายค่า
อ๋อ
ในส่วนของอ่า
ครับ
subscription นะคะจ่ายเงินเป็นรายเดือนรายปีขึ้นอยู่กับองค์กรค่ะ
ครับเอ่ออย่างนั้นข้อแนะนำคือในของภาคองค์กรแน่นอนในเรื่องของการป้องกันว่า มันจะต้องเอ่อมันมีก้อนที่ใหญ่กว่าในเรื่องของบุคคลและบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่โอกาสที่จะถูกในเรื่องของความปลอดภัยทางทางด้านด้านไซเบอร์เนี่ย บุคคลทั่วไปเนี่ยมันมีหลายระดับคนที่มี
อืม
ไม่มีองค์ความรู้คนที่มีระดับมีความรู้ต่างๆเนี่ยตรงคนบุคคลเหล่านี้เราเรามี แนวทางที่จะให้คำแนะนำเขาอย่างไรบ้าง
โอเค จริงๆ ถ้าในระดับประชาชนทั่วไปนะคะบุคลากรทั่วไปนะคะจริงๆ
ครับครับ
ก็ขึ้นอยู่กับวัยด้วยนะคะ
อืมอืม
อ่าถ้าวัยในส่วนของวัยที่เป็นวัยรุ่นละกันอ่าเราก็จะพอแนะนำในส่วนของเรื่อง
ครับครับ
two factor authent การยืนยันตัวตนสองชั้น
วัยรุ่นเนี่ยเป็นวิถีปกติเขาเลยเนี่ย
นะคะ
<laughs> ไม่ใช่วิถีเรียนรู้แล้ว
<laughs> ใช่ค่ะวิธีปกติ
<laughs> เกิดมาเกิดมาพร้อมวิถีของ
อ่าใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
ทีนี้อยากจะเน้นในส่วนของเรื่องตัว multi factor authent ก็คือการยืนยันนะคะตัวตน
การยืนยันตัวตน
ใช่ค่ะ จริงๆ โดยปกติ
เหมือนที่ว่า โอ ที พี อะไรเนี่ยเอาแล้วเรียกว่ายืนยันตัวตน
อ่าใช่ค่ะเป็นการยืนยันตัวตนนะคะ
ครับ
ทีนี้โดยปกติแล้วเราจะยืนยันยืนยันตัวตนแค่ชั้นเดียว
ครับ
ก็คือเช่นการใส่รหัสผ่านถูกไหมคะอ่าเช่นการล็อกอินผ่านอีเมลเราก็ใช้แค่รหัสผ่าน
อ่าอ่าครับ ครับ ครับ
แต่ณปัจจุบันนะคะ มันก็เราจะเรียกว่า two factor authent นะคะก็คือ
อ่า สองชั้น
อ่าสองชั้นเพื่อป้องกันนะคะ
อืมอืม ครับ
ในส่วนของคนที่เคยล่วงรู้
อืมอืม
password หรือเรา
ครับ
เคย memory นะคะ save password ไว้
อ๋อ ครับ
ไว้ในแล็ปท็อปอีกเครื่องหนึ่งมีคนมาใช้แล็ปท็อปเครื่องนั้นนะคะ
แนะนำว่าควรทำ
อ่าแน่นอนค่ะ อันนี้ควรที่จะทำอยู่แล้วนะคะ
อืมอืมคือถ้าระดับวัยวัยรุ่นหรือวัยในเรื่องของเจนเจนซีต่างๆเนี่ยน่าจะไม่เป็นเรื่องยาก
ค่ะ
แต่ปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุเจนเหล่านี้
อือฮึ
มีแนวทางง่ายๆให้เขาได้ยังไงบ้าง
โอเค ถ้าเป็นในส่วนของ gen ผู้สูงวัยละกันนะคะ
ครับ
ก็จะแนะนำว่าในส่วนของเรื่องสติอันดับแรกเลยนะคะสตินะคะ
อ่า
แล้วก็ในส่วนของเรื่องอความรอบคอบ อาจจะต้องเอ่อพิจารณาดู
อืมอืม อืม
นะคะ ให้ถี่ถ้วน หรืออีกอันหนึ่งที่ เจอค่อนข้างบ่อยก็คือ ที่มีมิจฉาชีพโทรมานะคะเราอาจจะเชื่อไปเชื่อเชื่อเชื่อ
อืมอืม อืม
แต่เราควรที่จะมี
ครับ
hint หรือคำใบ้ที่จะถามว่าเอ๊ะ
ครับ
เป็นบุคคลบุคคลนั้นจริงไหม
อืมอืม
นะคะ เป็นการ verify แล้วกัน verify ในที่นี้คือ verify แบบด้วย
ครับ
sense หรือว่าด้วยสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วนะคะ
อืม อืมอืม
ซึ่งมันจะคล้ายๆกับการ verify แบบ two factor authent
อืมอืม
แต่ในรูปแบบของที่ทางผู้สูงวัยนะคะ อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญในส่วนของตัวเทคโนโลยีค่ะ
เขาเขาจะมีนักพัฒนาไหมครับว่าโอเควัยขนาดนี้เนี่ยเรื่องก็อาจจะมีไอ้ฐานความรู้เกี่ยวเรื่องเทคโนโลยีน้อยมากแล้วก็ออกแบบซอฟต์แวร์แบบง่ายๆที่สุดแบบ
อือหือ <laughs>
เอ่อคนที่ไม่ค่อยมีความรู้สามารถทำได้เลยเนี่ยมันอนาคตมันจะมีพัฒนาการเหล่านี้ไหม
แน่นอนค่ะ อนาคตมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่ง่ายที่สุดถ้าสมมติเป็นผู้สูงวัยก็จะเป็น
อืมอืม ครับ
Face Recognition นะคะ ที่เป็นสแกนใบหน้า
อ๋อ สแกนใบหน้า
ใช่
ระดับการสแกนใบหน้าระดับความปลอดภัยระดับไหนถือว่าสูงไหม
สูงค่ะสูงเพราะว่ามันมีการสแกนม่านตาถ้าสมมุติว่าเรา
อ๋อม่านตาด้วยโครงหน้า
อ่าใช่ค่ะ โครงหน้าต่างๆถ้าสมมติว่าเราเข้าแอปธนาคาร
อืมอืมอืม
อ่าจะเห็นใช่ไหมคะการยืนยันตัวตน
เอาเดี๋ยวนี้มีมีความถี่ในการเข้าแล้วก็ต้องยืนยันตัวตนผ่านเฟซ
ต่างๆอ่าใช่ค่ะถูกต้องแล้วก็จะให้หันซ้ายหันขวากระพริบตาอ้าปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการยืนยันตัวตนด้วย
บ่อย อืมอืม อืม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  เอ๊ะข่าวที่ผ่านมาในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็มีการเปิดบัญชีม้ามีการโทรเข้าไปต่างๆพวกนี้อยู่อยู่ในกรอบนิยามของไอ้ความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์ไหม
โอ้อยู่แน่นอนค่ะ
อ๋ออยู่เหมือนกันใช่ไหม
อยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าอย่างอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่แรกเลยคือแก๊ง call center เนี่ยก็อาศัยเทคโนโลยีที่มันมีความก้าวหน้านะคะอย่างเช่นที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างตั้งแต่แรกเลยตัวเอ
ครับ อืมอืม ครับครับ
ไอ Deepfake ที่เป็นตำรวจหลอกนะคะอ่าคอวิดีโอคอมาปลอมเป็นตำรวจ
อืมอืม ครับ หมายความว่าเขาเขาเอาภาพของตำรวจ
โอ้
มามาแล้วก็มีการพูดการจาอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
เป็นเหมือนหน้าเราค่ะแต่ว่าเป็นชุดตำรวจ
อ๋อหน้าเราชุดตำรวจอ๋อ
อ่าหน้าเราเป็นชุดตำรวจนะคะแต่ถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไง
อืมอืม ครับ
ว่าเป็นตำรวจจริงๆหรือเปล่าเราก็เชื่อไปแล้วครึ่งหนึ่งว่าเขาคนนั้นเป็นตำรวจ
อ่า ครับ อ่าอ่า
อ่า
เอ๊ะบางรายการเดี๋ยวนี้เป็นรายการทีวีที่เขาเลยเหมือนกับว่าอ่าเอา เอ ไอ เนี่ยมาทำให้เหมือนกับหน้าของไอ้ ไอ้เรียกว่าสร้างสร้างหน้าสร้างหน้าอะไรก็ได้ตรงตรงนี้ยังไง
อ่าค่ะ โอเคตรงนี้จะเป็นในส่วนของการจับภาพนะคะก็จะจับทีละจุดจุดแล้วก็
ครับ อ่า
อ่าเขาเรียกว่าใช้ในส่วนของตัว Face นะคะเพื่อที่จะเอาไป ทำแล้วกันเนาะให้เป็นบุคคลต่างๆที่เราอยากจะให้เป็น
ครับ ครับ กลุ่มแฮกเกอร์แฮกเกอร์เนี่ยเขาเข้าถึงตรงนี้อย่าง
นะคะ โอ้
ถึงแล้วเรียบร้อยแล้วเหรอ
แน่นอนค่ะถึงแล้ว แฮกเกอร์เนี่ยพัฒนาไปมากกว่าเรานะคะฉะนั้นเราต้องรีบตามไปให้ทันใช
อ๋อหมายว่าเขา เหรอเขาจะไปก่อนเราก้าวเสมอใช่ไหม
่ โอ้แน่นอนค่ะฉะนั้นเราต้องรีบก้าวทันนะคะ
อย่างนั้นเมืองไทยสังคมผู้สูงอายุก็น่ากลัวสิครับ
โอ้ น่ากลัวแต่เราก็มีวิธีป้องกันเช่นเดียวกันใช่ค่ะ
<laughs> มีวิธีป้องกัน ครับ มี คือในพัฒนาการของแต่ละปีก็จะมีพัฒนาการไปเรื่อยแต่พอโควิดมาก็ พอจริงประโยชน์ด้านโควิดก็มันก็มุมบวกก็มีนะครับมาบังคับให้เราจะต้องไปจับพวกเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคโนโลยีไม่ว่า ผู้สูงกี่วัยกี่วัยก็ต้องมาเรียนรู้ไอ้นี่น่าจะเป็นประโยชน์และพัฒนาการของ ด้านด้านความมั่นคงทางความปลอดภัยของไซเบอร์แต่ปีศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สี่ตอนนี้ก็สองห้าเนี่ยคิดว่าในเรื่องของความมั่นคงของปีสองห้าเนี่ยมีมีอะไรที่จะต้องแนะนำท่านผู้ชมไหม
ค่ะจริงๆถ้าในรูปแบบของทางองค์กรนะคะความมั่นคงปลอดภัยนะคะก็อาจจะเน้นในส่วนของเรื่องเดิมนะคะคือมันมันเป็นเรื่องเดิมอยู่แหละแต่ว่าเทคโนโลยีมันมีการก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้นฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำให้องค์กรรีบทำนะคะก็คือเรื่องการสำรองข้อมูลนะคะเผื่อแฮกเกอร์อ่ะข่าวทั่วๆไปแฮกเกอร์เอาข้อมูลไปปล่อยที่
ครับ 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 อืมอืมอืม ครับ ครับ อ๋อ ครับ
dark web
แล้วการสำรองข้อมูลหมายความว่า องค์กรจะมีเครื่องเครื่องเซิร์ฟเวอร์ขององค์กรอยู่การสำรองนี่หมายความว่าสำรองแยกอีกที่หรือว่าสำรองบนคลาวด์หรือสำรองยังไง
ขึ้นอยู่กับองค์กรค่ะว่าจะเลือกรูปแบบไหนซึ่งณปัจจุบันนี้องค์กรเนี่ยจะเลือกวิธีที่เป็น
ครับ ครับ
on cloud
on cloud
อ่าเพราะว่าเสียค่าใช้จ่ายในส่วนของเอ่อที่ต้องตั้งเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะคะมีห้องห้องหนึ่งตั้งเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเขาไม่อยากจะลงทุนนะจุดๆนั้นอันนี้
ครับ ครับ แล้วในด้านต้นทุนอย่างไหนแพงกว่าถูกกว่า
ค่ะ โอ้ก็ขึ้นอยู่กับองค์กรเช่นเดียวกันไซส์ต่างๆนะคะก็มีส่วนเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่นะปัจจุบันที่เป็นที่ปรึกษามาเนี่ยหลายๆที่จะ
อะไรอ อืมอืมอืม ครับ
เอ่อเอาข้อมูลนะคะไปเก็บไว้บนคลาวด์นะคะ
ครับ อืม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 
ก็อาจจะมีบางองค์กรนะคะที่ยังอยู่ในส่วนของตัว on premise ก็คืออยู่บน
อยู่เซิร์ฟเวอร์
อ่าใช่ถูกต้องค่ะ
เอ๊ะอย่างนี้ถ้าองค์กรนั้นเขางานหรือว่าข้อมูลต่างๆเขาไม่ได้จะต้องไปเกี่ยวกับข้างนอกเนี่ยก็ควรที่จะเก็บ ออนไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ของตัวองค์กรเอง
อ่าทำได้ทั้งสองรูปแบบค่ะ
อ่ะสองรูปแบบนะ
ใช่จะ on cloud ก็ได้หรือว่าจะ on premise ก็ได้
อืมอืม หมายว่าไม่ได้ทำงานแบบ อ่า connect เข้ามาที่ตัวองค์กรนะ
อ๋อถ้าแบบนั้นอาจจะแนะนำเป็น on premise ค่ะ
ครับอืมอืม
ค่ะก็อาจจะลดค่าใช้จ่าย
ลดค่าใช้จ่ายอืมอืมอืม
ลงใช่ค่ะก็จะเป็นในรูปแบบนั้นซะมากกว่า
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในมุมมองของเอ่อบุคลากรหรือว่า
อืมอืม
คนทั่วไปแล้วกันนะคะภัยไซเบอร์นะคะก็
ครับ
เอ ไอ หรือว่าในส่วนของณปัจจุบันนะคะเครื่องทีวีแล้วกันเป็นในส่วนของ ไอ โอ ที หมดแล้วนะคะที่จะเป็นเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตต่างๆหรือว่า
เออ เอาหมายก็เป็นเป็นช่องว่างที่
อ่า
พวก ไอ โอ ที ทั้งหลายเป็นช่องว่างเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้น่ากลัวนะ
ใช่รวมถึงในส่วนของกล้องวงจรปิดเวลาเราแน่นอนว่าณปัจจุบันกล้องวงจรปิด
<laughs> เออเออ ครับ
ซี ซี ที วี นะคะมีทุกบ้านมีติดทุกบ้านแน่นอน
ครับ อ๋อเข้าทาง ซี ซี ที วีก็ได้โอ้น่ากลัว
ใช่ใช่ค่ะสามารถแฮกได้ถ้าสมมุติว่าเรามี username password นะคะ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งโดยปกติแล้ว username password ที่ได้มาเนี่ยจะเป็น default password password ตั้งต้นมาจาก
ครับ ครับ
factory นะคะก็คือโรงงาน
อ๋อ หมายเราให้เราต้องมาเซตใหม่
ใช่แนะนำให้เซตใหม่ค่ะ
แต่ว่า ปลอดภัยระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม <laughs> ถ้าแฮกเกอร์เก่งนี้ก็อาจจะเข้าถึงได้
<laughs> ใช่ค่ะก็อาจจะสามารถทำได้เช่นเดียวกัน
อืม ผมพอฟังเรื่องนี้ครับเอ่อเดี๋ยวนี้จะเห็นว่าหน่วยงานภาครัฐจะพยายามที่จะสนับสนุนให้ให้มีเรื่องของ Smart City เหมือนใน ในองค์กรท้องถิ่นอะไรที่อยากเป็นเมืองอัจฉริยะต่างๆก็ต้องมีไอ้เรื่องของไอ้กระบวนการใช้อุปกรณ์เกี่ยวเรื่องของ ไอ โอ ที เยอะแยะไม่ว่าแคมเมราไม่ว่าเรื่องของเก็บข้อมูลอากาศสารพัดอย่างนี่ถ้ากับว่าถ้าทำแล้วก็ไม่มีระบบมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยถ้าก็เป็นช่องว่างที่จะเข้าไปเอาขโมยข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐได้เยอะ
จริงๆภาครัฐเนี่ยนะคะเขามีในส่วนของรูปแบบนะคะเขาเรียกว่าเอ่อ secure นะคะ secure area ในระดับหนึ่งละกันนะคะมี secure control มี
Secure อืม อืม
secure area
อืมอืม
นะคะแต่ว่าอย่างที่พยายามบอกไปว่าแฮกเกอร์ก็พยายามก้าว
ครับ อืมอืมอืม
เราก็ต้องพยายามก้าวเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับ
จะบอกว่าภาครัฐภาคเอกชนนะคะไม่มี
อืมอืม
secure control เลยก็เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่า
อืม
ด้วยปัจจุบันนะคะบุคลากรมีความเชี่ยวชาญเพิ่มมากขึ้น
อืมอืม ครับ อืมอืม
การลงทุนนะคะของทางภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยนะคะให้ความสนใจในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมากยิ่งขึ้นแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเนื่องจากเป็นข่าวเราจะเห็นว่าข่าวที่ปรากฏอยู่นะคะมีข้อมูลหลุดนะคะต่างๆตรงนี้ทาง
อืม ครับ ครับ อืม อืมอืม
ในมุมมององค์กรต่างๆเขาก็เล็งเห็นนะคะ
ครับครับ
ว่ามันมีความสำคัญต่อทั้งด้านชื่อเสียงภาพลักษณ์องค์กรค่ะ
ครับ อืมอืม อย่างองค์กรเอกชนเนี่ยถ้าจะให้ลำดับความสำคัญเนี่ยองค์กรประเภทไหนเนี่ยเรียกว่าควรจะตระหนักเรื่องของการที่จะถูกแฮ็กมากขึ้นเช่นธนาคารหรือว่า ห้างต่างๆหรือว่าเป็นกลุ่มประเภทไหนหรือโรงงานอะไรต่างๆพอมีคำแนะนำไหมครับ
โอเคจริงๆอยากจะโฟกัสในส่วนของโรงพยาบาล
เอาโรงพยาบาลโอ้นี่สำคัญนะเคยเคยได้ยินว่าเอ่อถูกแฮ็กรายชื่อแล้วเรียกค่าไถ่
อ่าโรงพยาบาลสำคัญมาก <laughs> อ่าใช่อันนี้ออกข่าวนะนะคะออกค่อนข้างดังค่ะ
เออเออเออ
ก็จะเน้นไปที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็ธนาคารนะคะเป็นต้นอันนี้หลักๆเลยที่
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรเรามีความสัมพันธ์นะคะแล้วก็
อืมอืมอืม
เกี่ยวข้องกับรูปแบบการใช้ชีวิตประจำวันของเราอืมเราจะเน้นไปณส่วนตรงนี้ค่ะ
อืมอืมอืม ครับ
แล้วก็ในส่วนของทางฝั่งโรงงานเองนะคะตรงนี้ก็เน้นย้ำด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าบางทีถ้าเป็นโรงงานนะคะถ้าเกิดเนี่ยมันจะเกิดเป็น
ครับ ครับครับ อืม
supply chain attack นะคะก็คือเป็นห่วงโซ่อุปทานถ้าสมมติแฮกเกอร์
ครับ อืมอืม ครับครับครับ อืมอืม
สามารถโจมตี
อืม
โรงงานโรงงานใดหนึ่งนะคะก็จะเป็นห่วงโซ่ไปเลยนะคะไปถึงซัพพลายเออร์
อ๋อ ครับ ปกติเรื่องของแฮกเกอร์เนี่ยมันมีมีวิชาเรียนไหม
<laughs> จริงๆเอ่อ เราเราเราคงไม่ได้บอกนะว่ามีวิชาเรียนไหมมันคือจริงๆไม่ได้อยากให้ไปทางในส่วนของทางสายแฮกเกอร์แฮกเกอร์ที่เป็นแฮกเกอร์ดีนะคะก็มีนะคะแฮกเกอร์ที่อาจจะไม่ดีนะคะก็มีนะคะตรงนี้ถ้าถามว่าวิวิชาสอนไหมเราคงไม่ได้มีวิธี
ครับ เออเออ อืมอืม
วิ วิชาการที่สอนนะคะขนาดนั้นแต่ว่าแค่สอนพื้นฐานเทคโนโลยีต่างๆ
ครับ
source code ต่างๆแล้วเอาไปประยุกต์ใช้
ครับ
เราจะมุ่งเน้นด้านดีด้านการช่วยเหลือมากกว่า
อืมอืม ครับ ครับ มีไหมครับองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเอ่อเขาจ้างแฮกเกอร์ให้มาแฮกเพื่อดูว่าไอ้ช่องว่างของตัวองค์กรนั้นด้านไซเบอร์เนี่ยยังมีอะไรบ้าง
แน่นอนค่ะอย่างอย่างอย่างทางบริษัทเองนะคะอ่าก็มีนะคะเพราะว่าอย่างทางลูกค้าก็อาจจะจ้างเราเราเราไม่เรียกว่าแฮกเกอร์ละกันเราเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญในการ
อ่ะเหรอ เออ
เจาะระบบอ่าเรา
อ๋อเรียกว่าเจาะระบบ
ใช่
แฮกแฮกเกอร์นิยามภาษาไทยคือเจาะระบบใช่ไหม
เราจะใช้คำนี้ <laughs> ใช่ แฮกเกอร์มันอาจจะดูเป็นคำที่สุ่มเสี่ยงไปหน่อยนะคะ
<laughs> เป็นภาพลบคำ
ใช่เป็นภาพลบนิดนึงค่ะ
<laughs> อ๋ออย่าง
เราจะใช้ค่ะ
อย่างนั้นหมายความว่าเอ่อในการที่จะไอ้ เอาระบบให้ลูกค้าเราก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญลองเจาะดูด้วย
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ ลองดูก่อน เปรียบเสมือนเป็นแฮกเกอร์
อืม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 
อ่า นะคะเราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ เราองค์กรของเราเนี่ยมีเอ่อ security นะคะ
ครับ
เพียงพอขนาดไหนปลอดภัยขนาดไหนนะคะ
ครับ อืมอืม
รู้ก่อนแฮกเกอร์นะคะบางทีเราก็มีการปิด
อืม
เราเรียกว่าช่องโหว่ละกันนะคะปิดช่องโหว่ก่อนที่แฮกเกอร์จะมาโจมตีเรา
อืมอืมอืม ครับ พอมีให้คำแนะนำหลายองค์กรผมเห็นหลายองค์กรอาจจะเป็นองค์กร เอส เอ็ม อี ไม่ได้ใหญ่มากในเรื่องของทุนทรัพย์หรือต่างๆที่จะสร้างหน่วยงานที่มามาเชี่ยวชาญมาเป็นระบบป้องกันตรงนี้อาจจะไม่มีกำลังเพียงพอ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ทั้งหลายแน่นอนว่าเขาจะต้องใช้เครื่อง พี ซี โน้ตบุ๊กอะไรต่างๆเนี่ย พอมีไอ้ไอ้คำแนะนำให้ เอส เอ็ม อี เหล่านี้ในในเบื้องต้นไหมครับว่าถ้าคุณจะป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยด้านไซเบอร์เนี่ย คุณอย่างน้อยคุณควรจะมี basic อะไร
อือฮึอันดับแรกเลยจะเน้นเป็นที่เป็นบุคลากรเป็นคนนะคะที่จะต้องมี
หมายให้ความรู้
ให้ความรู้
อ๋อเหรออืม
อย่างน้อยก็คือคนนะคะทั่วไปเลยนะคะจริงๆ
อืมอืม
เอส เอ็ม อี เนี่ยอาจจะมีแค่ไม่กี่ท่านมีไม่กี่ฝ่าย
อืมอืม อืม
นะคะแต่ว่า ในส่วนของศักยภาพนะคะหรือว่า
ครับ
knowledge เนี่ยอาจจะแตกต่างกัน
ครับ อ๋อ
ฉะนั้นเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพเดียวกันก่อนนะคะ
ครับ อืมอืมอืม
เน้นย้ำในส่วนของเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าแน่นอนว่าทั้งในชีวิตประจำวันเขาเองแล้วก็ทั้งในในส่วนของบริษัทเอง
ครับ ครับ ครับอืมอืม ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่สองในส่วนของตัวเทคโนโลยีนะคะ
ครับ อืมอืม
เราก็จะพยายามเน้นย้ำที่เป็นนะคะ
ครับ
multi factor นะคะพยายามแล้วก็ที่เน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยน
อืมอืม
password นะคะ
อืม password
ให้ให้บ่อย
ต้องมีความถี่หน่อยใช่ไหมอ๋อ
อ่าถูกต้องค่ะ
อย่างน้อย
อย่างน้อยถ้าเป็นมาตรฐานก็คือประมาณ
เดือนละ
สาม เดือนครั้ง เก้าสิบวันใช่
สามเดือนค่ะเอาเก้าสิบวันนะครับ
เพราะเดี๋ยวเราอาจจะจำไม่ได้ถ้าเราเปลี่ยนบ่อยๆ <laughs> นะคะ
<laughs> กำลังคุยสนุกเรื่องของบรรยากาศเรื่องของความปลอดภัยด้านไอ้ไซเบอร์ต่างๆเสียดายเวลาหมดอยากให้ฝากถึงท่านผู้ชมสักหนึ่งนาทีในเรื่องของของความพร้อมเหล่านี้เชิญเลยครับ
ค่ะก็ในส่วนของที่อยากจะฝากนะคะก็ทั้งในส่วนของอ่าองค์กรเองก็ดีนะคะแล้วก็ในส่วนของประชาชนทั่วไปนะคะเองก็ดีก็ในส่วนนี้นะคะภัยไซเบอร์นะคะอยู่กับเรานะคะอยู่ทุกที่เลยนะคะทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็ในส่วนของ ด้านการทำงานนะคะตรงนี้ก็อยากจะฝากนะคะเรื่องง่ายๆนะคะเรื่อง password นะคะควรที่จะต้องมีการเปลี่ยนนะคะให้มีความถี่เพิ่มมากยิ่งขึ้นรวมถึงในส่วนของการยืนยันตัวตนนะคะถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้มีการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วก็สามารถทำได้เลยนะคะก็น่าจะมีประมาณนี้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยความตระหนักรู้ในเรื่องของของความปลอดภัยในเรื่องของ ภัยไซเบอร์เป็นเป็นเข้ามาในวิถีชีวิตประจำวันของเรานะครับแต่เสียดายเวลาหมดวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสุวิรักษ์เป็นอย่างมากนะครับที่มาให้ความรู้
ได้ค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดดีสังคมดีได้ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ ดื่มดู จะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์